สวัสดีคนดูทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน ProjectBloodStrike หลังจากที่เราห่างหายกันไปเนิ่นนาน ผมก็มีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์คนดูนะครับนะ ก็ตอนนี้ผมได้มี Discord ของ ของผมเองแล้วนะครับแล้วก็ทำเอาไว้แบบกากๆเลยก็คือสร้างขึ้นมาก็คือแค่นั้นเลยนะครับ ก็อยากเชิญชวนคนดูทุกคนเข้ามาร่วมกันด้วย นะครับผมนะเออ ก็เชิญเข้ามามาร่วม Discord กันนะเออก็จะประชาสัมพันธ์กันนะเผื่อบางทีเวลาผมไลฟ์สดหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้ชวนคนดูเข้ามาเล่นด้วยกันได้สักคนละแมตช์สองแมตช์อะไรอย่างนี้นะเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับสำหรับยอด Subscribe ที่พุ่งขึ้นอย่างหนาแน่นเลยตอนนี้นะครับกับยอดวิวในหลายๆคลิปเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ไปเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นสักแมตช์หนึ่งนะครับ ไม่ได้เล่นนานมากนะผมมัวแต่ไปเล่นเกมอื่นอยู่นะครับเพราะว่า พยายามที่จะ หา เกมอื่นมาแทนนะครับนะในช่วงที่ แบบว่า ยังไงอะ แบบว่าช่วงที่เกมมันปิดไปอะเออนะครับผมนะ ก็เลยพยายามลองหาเกมอื่น จี ที เอ จี ที เอ อะไรเงี้ยไฟองไฟเอ็มครับก็หามาเล่นนะครับแต่ก็ Warzone Warzone อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้นะครับนะ คนดูจะดู BloodStrike อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วอย่างนี้ ถ้าเกมมันปิด beta ไปแล้วผมจะเล่นเกมอะไรล่ะครับถ้าไม่มีคนดูเลยเนี่ยก็ฝากดูคลิปอื่นให้ผมด้วยหรือถ้าใครถ้าเกมนี้ปิดอะ ช่วงเกมนี้ปิดคนดูอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์ มาบอกกันได้นะครับนะ เออ ก็เดี๋ยวจะเล่นให้นะครับ โอเคแล้วยังไงเนี่ย รอห้องนานเหลือเกินอ๋อยี่สิบวิไปไปไป มา สักแมตช์หนึ่ง จะจบช้าจบเร็วไม่รู้ละใส่เลยแล้วกันครับผมโดดตรงนี้เลย ชุดเดือดครับชุดเดือด เรียกได้ว่าลืมปิดแก๊สกันเลยทีเดียวเชียวเดือดปุดปุดปุด ใครยังไม่ได้กดติดตามรบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะ วายมีตีนตามกูมา
Taking fire!
ลีครับผมลี เอากูจะ
Enemy hit!
โอ้ยเกือบตาย แม่เจ้า
The safe zone has been redefined.
ดีว่าเราเป็น เอ เค ไงปืนมัน มันแรงกว่าไงได้เปรียบหน่อย
Using a bandage.
เกือบตุยครับเกือบตุย เกือบมอดม้วยมรณาแล้วกู ยังได้อยู่เออระยะ จังหวะบวกจังหวะไฟก็ยังได้อยู่ ถึงจะไม่ได้เล่นมาตั้งหลายวัน ว้าย
Taking hits! Defensive turret activated.
เอาที่เอาที่
Enemy hit!
โอ้โหเชี่ยเลือกยิงไม่ถูกเลย อย่างว่าครับไม่ได้เล่น มันมันมันไอ้นี่ไปหมดอะไม่ได้เล่นนาน โอ้โหไหนวะเนี่ยโอ้โหนู่นเลย ตายห่าแล้ว โอ้ยจะไปล้างแค้นหน่อยเถอะ ไม่เป็นไรครับ ลงตรงนี้ก็ได้ นี่ก็เดือดอยู่ เดือดครับแต่ไม่มีปืนเลย คนมันเก็บกันไปหมดแล้ววะ ลูกซองนี่แหละ เขาบอกว่าลูกซองนี่พ่อทุกสถาบัน
Taking hits! Target eliminated.
โอ้ย จบไวเหลือเกิน โอ้โหไม่ได้เล่นนานมาขนาดนี้เลยเลย ห้าร้อย damage what the fuck โอเคไปแล้วครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับนะ ไม่ใช่ต้องการ <laughs> ฝากคลิปเกมอื่นด้วยนะครับนะก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ